อยากโชว์ skill ดีดลาด เปิด วาง ไข่ เปิด หยิบตอกล่อน โยน โอ้ย หยิบตอก ล่อน โยน หยิบตอก โอ้โหเอาล่อน เล็ง โยน โอ้ย โอ้โห หยิบตอก โอ้สภาพ โยน หยิบตอก เล็ง โยน โอ้โห ไปหมดเลย หยิบตอก เอาเล็ง โยน หยิบตอก โอ้โห ใบกู เอาเอ้ย ไม่ทำแม่งแล้ว หยิบตอก โอ้โห โอ้โห คุณพระ สองใบ นั่นแหละ สิ่งที่เราต้องการ โยน หยิบตอก โคเลโคเล โยน หยิบก่อน ค่อยๆตอกแล้วกู สภาพ ตั้งสมาธิแล้วโยน
โอ้ยแม่งเลยไข่ไปหมดเลย อุ้ยเหลือใบสุดท้าย
โอ้โห ใบกู ตั้งสมาธิแล้วโยน
ตั้งสมาธิแล้วโยน
เชี่ยเป็นไปได้ไงวะ มันเป็นไปไม่ได้